วันนี้นะคะน้ำเพชรอยากจะ ออกมาขอโอกาสชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ เรื่องข่าวที่ปรากฏบนหน้าสื่อต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประเด็นแรกที่น้ำเพชรอยากจะชี้แจงนะคะ ก็เป็นประเด็นที่น้ำเพชรขายตัว เป็นเด็กเสี่ย มอมยา ผู้หญิงส่งเด็ก หรือว่าเป็นเมียน้อยของนายทหารอากาศใหญ่คนหนึ่งนะคะ ซึ่งน้ำเพชรจะออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ เพราะว่าไม่เป็นเรื่องจริง คือเรื่องแรกนะคะที่น้ำเพชรขายตัว น้ำเพชรขอยืนยันต่อหน้าสื่อตรงนี้เลยนะคะ ว่าไม่เป็นความจริงค่ะ ถ้าใครมีหลักฐานหรือว่า ซื้อน้ำเพชรที่ไหนราคาเท่าไหร่ หรือว่า ใครซื้อน้ำเพชรได้บ้างเนี่ย ก็กรุณานำหลักฐานมาชี้แจงได้เลยนะคะ หนูไม่เคยปฏิเสธว่าไม่ใช่หนูเลยนะคะ
ว่าเห็นบอกว่าเป็นคนหน้าคล้ายอะไรประมาณนี้ครับ
ไม่ค่ะ คือที่หนูออกมาครั้งนี้คือเป็นการพูดแถลงข่าวครั้งแรกของหนู หนูยังไม่เคยให้ข่าวกับใคร
อือฮึ
แล้วก็ไม่เคยให้ข่าวที่ไหน หนู วันแรกที่หนูบอกก็คือหนูยอมรับว่าเป็นรูปของหนูจริงๆตามที่ข่าวออกมา
อือฮึ
หนูไม่เคยปฏิเสธถึงการกระทำในอดีตของหนูเลยค่ะ คือหนูทำทุกอย่างหนูมีเหตุผล และหนูก็คิดว่า ก่อนที่หนูจะเข้ามาประกวด Miss Universe Thailand หนูเข้ามาด้วยความศรัทธา หนูเตรียมตัวทุกอย่าง หนูเตรียมตัว หนูมีความฝันตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ ว่าหนูอยากจะเป็นนางงาม หนูถึงแบบเดินสายประกวดตั้งแต่เด็กๆ เพื่อแบบว่าเตรียมความพร้อมฝึกฝนตัวเองเพื่อ วันหนึ่งหนูอยากมายืนอยู่ตรงนี้อะค่ะ แต่หนูก็ไม่รู้จริงๆว่าอดีตของหนูมันจะทำร้ายหนูได้ขนาดนี้ ไม่หยุดเลยค่ะ หนูเหมือนกับ หนูเหมือนหมดที่พึ่ง เพราะว่า หนูมาประกวดเวทีเนี้ย หนูศรัทธาในเวที หนูศรัทธาในการเป็นนางงาม ปัจจุบันหนูสามารถแก้ไข ให้มันดีขึ้นได้อะค่ะ แต่ในอดีตหนูไม่สามารถเปลี่ยนไปได้จริงๆ หนูก็ร้องขอโอกาส แล้วก็ ขอความเห็นใจจากผู้ใหญ่อะค่ะ แต่ผู้ใหญ่ก็บอกมาว่าเป็นคำพูดคำเดียว ให้ทนายเป็นคนพูดนะคะ หรือว่าหนูจะสละเอง หนูยังไม่ได้รับเงินรางวัลจากกองประกวดหรือว่าของรางวัลใดๆจากกองประกวดแม้แต่บาทเดียวค่ะ และหลังจากนั้นกองประกวดก็ได้ บอกกับหนูว่าอย่าใช้ตำแหน่ง Miss Universe Thailand ไปทำมาหากินนะ อย่าใช้ไปขายของ หนูก็บอกว่าทำไมถึงใจร้ายขนาดนั้น เพราะงานก็ไม่ได้ให้ออก งานก็ไม่รับให้ แล้วตอนนั้นหนูก็แบบไม่มีเงินเหลือเลย น้อมรับทุกเสียงวิพากษ์วิจารณ์คำติคำชม แต่อีกมุมหนึ่งหนูอยากจะขอ โอกาสขอความเมตตา แล้วก็ขอความเห็นใจจากสังคม ที่หนูต้อง ดิ้นรนมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะในใจหนูคิดอย่างเดียว หนูอยากให้ครอบครัวหนูอยู่อย่างสบายขึ้น หนูอยากทำงาน หนูอยากมีอาชีพที่สุจริต
น้ำเพชรน้ำเพชร น้ำเพชรน้ำ
ด้านนี้หน่อยข้างหลังจับหน่อยครับให้น้องยืนหน่อย
หน่อย
สุดท้ายนะคะ หนูขอฝากพี่ๆสื่อมวลชนไปถามกับผู้ใหญ่ว่า เงินรางวัลจำนวน 200,000 บาท และของรางวัลทั้งหมดในการประกวดที่หนูได้จากกองประกวด Miss Universe Thailand โดยชอบธรรมในวันที่ 17 พฤษภาคม 2557 หนูจะได้รับเมื่อไหร่คะ?